สวัสดีครับ นักศึกษาหลายท่านที่กำลังจะเตรียมสอบทนายความนะฮะ ตอนนี้นะฮะผมทนายภูดิษฐ์ธนพลินนะฮะก็เป็นทั้งอา อาจารย์สอนนะครับวิชาว่าความที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีแล้วก็เป็นผู้เขียน ตำราคู่มือการเตรียมสอบทนายความนะฮะซึ่งตัวผมเนี่ยสอบได้ใบอนุญาตทนายความอันดับที่หนึ่งรุ่นสามสิบสี่จะมาแนะนำคอร์สเรียนนะฮะคอร์สหนึ่งก็คืออย่างที่ผมขึ้นภาพไปเมื่อสักครู่โดยหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเออสมัครเรียนแล้วจะได้อะไรบ้างนะฮะอันนี้จะเป็นสิ่งที่นักศึกษาจะ ได้รับในวันที่เราการสมัครกันนะฮะก็ในส่วนของ อย่างแรกนะฮะที่เรา จะได้กันก็คือเป็นส่วนของเอกสาร นะฮะผมจะให้ดูเอกสารนะครับเป็นตัวนี้นะฮะก็จะเป็น เอกสารที่ ทั้งหมดนะครับก็คือแบ่งเป็น ชุดแรกก็คือการติวสอบทนายความภาคทฤษฎีทั้งชุดที่หนึ่งและชุดที่สองและก็เป็นแบบทดสอบและธงคำตอบมาดูกันนะครับว่าแต่ละอันมีรายละเอียดอะไรกันบ้างอย่างชุดแรกนะฮะจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับ การใช้สอบเอกสารทั้งหมดนะฮะของทนายความภาคทฤษฎีนะฮะตรงนี้ก็จำนวนหลายหน้านะฮะเยอะมากเลยนะฮะไปจนถึงประมาณ เบื้องต้นนะฮะก็ เจ็ดสิบเจ็ดหน้านะฮะไม่รวมภาพหน้าปกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ครบในการที่นำไปใช้ในการสอบทนายความภาคทฤษฎี นอกจากนี้นะฮะยังมีในส่วนของเอกสารชุดที่สองด้วยนะฮะก็คือว่าในส่วนของ ส่วนที่เป็นคำร้องคำขอคำแถลงนะฮะที่บรรยายโดยท่านอาจารย์ สัญชนัทนะฮะก็ได้ทำเอกสารมาไว้อย่างสวยงามสิ่งที่นักศึกษาจะได้ก็ครบถ้วนนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะฮะก็คือว่าในส่วนของต่อไปคือเรื่องของแบบทดสอบและธงคำตอบ เรา คิดเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดและหวังว่าที่จะให้นักศึกษาได้ดูแบบทดสอบและธงคำตอบของเราเนี่ยแล้วมีประสิทธิภาพและสามารถครอบคลุมในการที่ออกสอบได้ เกือบทุกประเด็นนะฮะเราเรามาดูแบบทดสอบของเรานะฮะนี่แบบทดสอบของเราก็จะมีข้อเท็จจริงเหมือนกับข้อสอบของสำนักฝึกอบรมของวิชาว่าความของสภาทนายความนะฮะแต่ในส่วนตอนท้ายของเราเนี่ยเราจะมีในข้อเท็จจริงเดียว เราจะผูกประเด็นให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำแบบทดสอบเนี่ย ไปถึงสิบเอ็ดข้อนะฮะซึ่งจะเป็นข้อที่ออกบ่อยมากที่สุดนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นธงคำตอบนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีการที่จะดูจุดแข็งดูจุดอ่อนดูข้อที่นักศึกษายังไม่มั่นใจด้วยนะฮะก็ตรงนี้เราก็จะทำการ อสอน ให้ทั้งหมดนะฮะโดยการบรรยายของเราเนี่ยก็จะเป็นสองวันวันละแปดชั่วโมงซึ่งในส่วนของ อาการสอนนี่ก็มีทั้งในส่วนของสอนที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีนะฮะที่เรียกว่า onsite กับสอนระบบออนไลน์ผ่านระบบซูมนะฮะนักศึกษาถ้าอยู่ใกล้กับ ตัวเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะหรือสะดวกในการเดินทางไปนะฮะก็ขอเชิญเพราะว่าการไปเรียนแบบว่า onsite ก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งแต่สำหรับนักศึกษาที่อยู่ไกลนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาก็ลองติดต่อมหาลัยแล้วก็จะมีระบบออนไลน์ได้ด้วยนะฮะสองวันของเราเนี่ยวันละ แปดชั่วโมงเนี่ยอัดแน่นอัดเต็มนะฮะก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยยังไงก็ ลองสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วก็สอบถามเข้ามาก็จะมีทั้งเจ้าที่ของมหาลัยทั้งอาจารย์รวมถึงผมด้วยจะช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้จนถึงวันสอบนะฮะไม่ใช่เราเรียนกันเสร็จแล้วแล้วก็หายไปเลยก็จะมีอะไรที่เป็นข้อสอบถามเป็นข้อสงสัยหรือเป็นข้อที่ยังติดขัดเราก็จะช่วยกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้นักศึกษาหลายคนที่เพิ่งสอบทนายความในครั้งแรกหรืออาจจะเคยสอบมาแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะฮะก็ขอบคุณมากของผมก็ขอมาแนะนำหลักสูตรนี้เท่านี้ครับวันนี้ครับ